สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้เราจะมาขึ้นบทใหม่กันเนาะบทนี้ก็จะเป็นบทเกี่ยวกับการคำนวณล้วนๆเลยนั่นเองอ่านั่นก็คือเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์เนาะอ่ะเรื่องแรกที่จะเรียนก็คือเรื่องของมวลอะตอมนั่นเอง มวลอะตอมนะครับมวลอะตอมคืออะไรเอ่ยเราพูดพูดถึงเรื่องของมวลก็คือน้ำหนักของอะตอมนั่นเองการศึกษาน้ำหนักของอะตอมเนี่ยมันมีการศึกษามาโดยใช้โดยใช้เรื่องของอ่าการหยดน้ำมันทางไฟฟ้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นการทดลองนั่นเดี๋ยวเราไปลองไป search หาดูก็จะรู้ว่าเขาทดลองยังไงในการหาเรื่องของมวลของอะตอมแต่ว่ามวลอะตอมมวลอะตอมเนี่ยที่ที่จากการทดลองมาทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาพบว่าอ่าจากการทดลองเนี่ยใช้สารสามใช้ธาตุสามตัวในการทดลองด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของธาตุไฮโดรเจนมีตัวเรื่องตัวแรกนั่นคือไฮโดรเจนตัวที่สองนั่นก็คือคาร์บอนตัวที่สามนั่นก็คือออกซิเจนเท่านั้นนะมีสามตัวเนี่ยที่ใช้ในการทดลองอ่าสมัยใหม่เนี่ยอาจจะมีตัวอื่นนะตัวอื่นมาแล้วที่ทดลองแต่ว่าในหนังสือที่เราเรียนอ่ะมันมีอยู่แค่สามตัวตัวสามตัวนี้นะที่ทำการทดลองนั่นก็คือไฮโดรเจนคาร์บอนแล้วก็ออกซิเจนจากการทดลองเนี่ยพบว่าไฮโดรเจนหนึ่งอะตอมเนี่ยมันมีน้ำหนักเท่ากับ หนึ่งจุดหกหกคูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่กรัม แล้วก็ถ้าเป็นมวลของคาร์บอนมันก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสองคูณหนึ่งจุดหกหกคูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่กรัม แล้วก็ออกซิเจนเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบหกคูณหนึ่งจุดหกหกคูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่กรัมเหมือนกันนั่นหมายความว่าคาร์บอนเนี่ยหนักกว่าไฮโดรเจนอยู่ สิบสอง เท่าออกซิเจนหนักกว่าไฮโดรเจนอยู่ สิบสอง เท่าแบบนี้เนาะเป็นสัดส่วนนี้เพราะฉะนั้นเราจะสามารถสรุปได้ว่ามวลของไฮโดรเจนหนึ่งอะตอมเนี่ยของไฮโดรเจนหนึ่งอะตอมมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบสองของมวลอะตอมคาร์บอนสิบสองคำว่าคาร์บอนสิบสองหมายถึงคาร์บอนที่เป็นไอโซโทปสิบสองนะหนึ่งอะตอมเนาะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบหกมวลของออกซิเจนที่เป็นไอโซโทปสิบหกเนี่ยอยู่หนึ่งอะตอมนั่นหมายความว่าน้ำหนักของไฮโดรเจนมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบสองของคาร์บอนมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบหกของออกซิเจนนั่นเองซึ่งทั้งหมดนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกหกคูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่กรัมนั่นเองเราจะใช้หน่วยคำว่า หนึ่งจุดหกหกคูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่กรัมนี้ว่า หนึ่ง เอ เอ็ม ยู เนาะเราจะใช้ตัวย่อว่า หนึ่ง เอ เอ็ม ยู ถ้าเราไม่ไม่เขียนยาวขนาดนี้เราก็จะเขียนแค่ หนึ่ง เอ เอ็ม ยู เราก็จะรู้ว่ามันคือ หนึ่งจุดหกหกคูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่กรัมนั่นเอง เอ เอ็ม ยู ย่อมาจากคำว่า Atomic Mass Unit เนาะ ซึ่งถ้าเรามาเขียนความหมายของมวลหนึ่งอะตอม ตัวอย่างเช่น มวลหนึ่งอะตอมของโซเดียม ของโซเดียมนะ ซึ่งโซเดียมทั่วไปเนี่ยคือถ้าเราเขียนโซเดียม โซเดียม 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 คือ ยี่สิบสาม กับ สิบเอ็ด เนาะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม คือมวลอะตอมใช่ไหม มวลอะตอม แล้วก็ สิบเอ็ด นี่คือเลขอะตอมเนาะ อันนี้คือเลขมวล แสดงว่าโซเดียมเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบสาม เท่าของอะตอมของไฮโดรเจนหนึ่งอะตอม น้ำหนักของอะตอมไฮโดรเจนหนึ่งอะตอม หรือมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสาม เท่าของเศษหนึ่งส่วนสิบสองของมวลอะตอมของคาร์บอนหนึ่งอะตอม หรือมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสาม เท่าของเศษหนึ่งส่วนสิบหกของมวลอะตอมออกซิเจนหนึ่งอะตอม ซึ่งสามตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเจนหนึ่งอะตอม เศษหนึ่งส่วนสิบสองของคาร์บอนหนึ่งอะตอม หรือเศษหนึ่งส่วนสิบหกของคาร์บอนหนึ่งอะตอม พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่กรัมนั่นเอง ซึ่งถ้าเราเขียนย่อนั่นก็คือ เอ เอ็ม ยู นั่นเอง แสดงว่า หนึ่งอะตอมของโซเดียมมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสาม เอ เอ็ม ยู นั่นเอง โอเคนะ ธาตุอื่นก็แล้วแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นธาตุอื่น ธาตุอื่นตัวอย่างเช่น อ่า ฟลูออรีนอย่างเงี้ย เช่นเช่นฟลูออรีนเนาะ ฟลูออรีนเลขมวลมันเป็นเท่าไหร่ สิบ สิบเก้าหรือเปล่า สิบเก้า น่าจะ สิบเก้านะ แสดงว่าฟลูออรีนอ่ะ มวลหนึ่งอะตอมของฟลูออรีนก็จะมีค่าเท่ากับ สิบเก้า เอ เอ็ม ยู นั่นเอง โอเคนะ คลอรีน สามสิบห้า เนี่ย คลอรีน สามสิบห้า ก็เท่ากับ สามสิบห้า เอ เอ็ม ยู เหมือนกัน โอเค